ช่วยกันยิงช่วยกันยิงนะ
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
One enemy remaining.
เฮ้ยหลังซ้ายปะเนี่ย
อยู่กล้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ล่าสุด
โอ้โหเหี้ย
เอาเลยกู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 ฟรีกูฟรี
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยดัน
เฮ้ยดัน
เราหมกสู้เด้อเราหมกสู้เด้อ
เฮ้ยรอรอแป๊บรอแป๊บเอิร์ธเดี๋ยวฮิวเอิร์ธอุ้ยมันเข้ามาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
พี่กิตรอให้มันเดินกลับก่อนก็ได้นะแล้วพี่กิตก็เฮ้ยแต่พี่กิตคนมาสโมกว่ะ
มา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 
สโมกกูดาวอยู่
กูวอลปิดเลยอ่ะ
มีปืนไหมเฮ้ยเจ็ดมันมีปืน
เจ็ดอยู่แล้ว
ตายควาย
เฮ้ยวอลเลยใช่ไหมวอลปิดใช่ไหม
วอลปิดวอลปิด
ฆ่าฆ่าฆ่าสโมกมันได้เราเราถอยได้นะเราถอยได้นะ
มันเปิดมันเปิดมันเปิดวอลมันเปิดวอล
ร้อยร้อยสามสิบ
ชิบหายละ